สวัสดีวัยรุ่นสายปั่นนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Bjabet สล็อตนะครับผมอยู่กับผม B เองครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตามนะครับผมถ้าใครเล่นตามแล้วเสียก็อย่าโทษบีนะครับผม ตอนนี้มีกลุ่มนะครับขออนุญาตเปิดเสียงนะครับผมบีมีกลุ่มพูดคุยนะครับผมคอมเมนต์ปักหมุดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม นะครับวันนี้มาทุน500ครับมาลองเล่นพี่บัวครับ มาปั่นพี่บัวนะวันนี้พี่บัวปีชอบมาแบบประมาณแบบ เที่ยงๆนะ ลองดูครับว่าช่วงเวลามันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับผม ของแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่มันก็อยู่ในแบบ ช่วงๆนั้นนะครับผม ตอนนี้บีมีกลุ่มนะพูดคุยครับแจก wallet นะครับผมสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับที่ใครที่ทำกิจกรรมนะครับผมดูกิจกรรมดีนะครับผมอันไหนปิดไปแล้วอันไหนปิดอันไหนเปิดนะครับผมดูให้บีหน่อยนะครับผมช่วงนี้บี ค่อนข้างจะแบบนี่นะครับผมขอ เช็คนิดนึงนะครับผมก็คือถ้าไหนบีไม่ได้ก็อย่าว่าบีนะครับผมบีทำตามกติกานะครับผม ช่วงนี้บีเดี๋ยว20วัดไปเลยครับบีมาแบบไวๆ300ครับผมเพื่อทุน500นะ10ทีก็20 บาทนะครับผมสำหรับพี่บัวนะครับผมลองดูครับ ทีละ10 10 10นะครับผมได้อยู่ครับ2 รอบ20แล้วนะครับผม ต้องดูงี้ครับผมโหแต่วันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยดีนะ เงียบเลยอะทุกคน เฮ้ย โอเค อ๋อได้พอได้หายใจหายคอก่อนนะครับผม ยังไปได้อยู่นะครับผม600ครับคิดว่าจะไม่มีอะไรนะครับช่วงนี้ แต่ยังได้อยู่นะครับผมกำไรมาแล้วนะครับผม300นะ ถ้าไม่คิดอะไรเนี่ยเลิกได้แล้วนะครับผมเนี่ยกำไรมาเนี่ยคือดอกเดียวควรจะเลิกแล้วนะครับผมแต่บีไปต่อดีกว่า บีต้องสายสุดครับผมบีต้องดันไปครับ800นะครับผม ต้องเล่นงี้ครับวัดครับคือรอบสุดท้าย30รอบนะครับผม ต้องโดดแน่นอนครับ ลองดูครับ10 10แล้วก็30นะครับผม จะมาไหมครับผมโอ้โหบัวจะเต็มช่องไหมไม่ใช่ทองแดงโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับผม ขอโดดสักหนึ่งทีก่อนนะเพื่อน เงียบเลย ผมว่าโดนล่อซื้อแน่เลยว่ะน่าจะเลิกตั้งแต่800แล้วนะ บวกมา300ก็ดีแล้วนะครับผมเอาไว้แจกคนในกลุ่มนะครับผม แต่ช่วงนี้บีจะแจกเป็นเครดิตนะครับผม ตอนนี้สปอนเซอร์บีเข้าแล้วนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับผม เพราะว่าบีค่อนข้างแบบเยอะนะผม wallet นะครับผม สมาชิกก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนที่ดันกันมานะครับผม
六六六
ไปครับ ยังไงครับเนี่ยวันนี้เงียบเลยครับ โอ้โหจะมาเข้าทุนอีกแล้วนะเมื่อกี้นี้กำไรมานะ แต่หมุน30รอบเนี่ยไม่ค่อยเจ็บนะดูสังเกตดูนะครับทุกคน ไม่ค่อยเข้าเนื้อนะครับเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
太秀了。
ยังดีครับได้มา180นะ ยังไงครับยังไงครับ โอ้โหเงียบครับ ได้อีก10ทีนะผมน่าจะแบบ10ทีท้ายวัดไปเลยครับ ไม่โดดเลยนะวันนี้พี่วัวครับผม กระโดดให้หรือเปล่านะบีขอให้กระโดดสักทีนะครับผม จะหมดแล้วเพื่อนจะหมดแล้ว วืดโอ้โหไม่มาเพื่อน มาแล้วมาแล้วมาไหมมาไหมมาครับโอ้โห ไม่ต้องยึกยักอะไรทั้งนั้นครับวันนี้ไม่ยึกยักไม่อะไรนะครับผมคิดว่าแต่จะหมดแล้วนะครับผมวันนี้ ยังได้ไปต่อนะคิดว่าจะได้โอ้โหปิดแล้วปิดคลิปแล้วครับมาครับยังมาอยู่ครับ ดูดิว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่าทุน4เบส40นะครับผม ส้มเต็มหน้าไหมส้มเต็มแผงก็ได้อะไรก็ได้เต็มแผง โอเคเต็มแผงครับคูณ10มาครับ 2,000 นะครับผมเบส40ครับโอ้ย ได้ไปต่ออยู่ครับผม สวยงามครับผมดันต่อ ดันต่อเลยไหมครับ ยังไงดีครับผม โอ้โห มันค่อนข้างเสียวๆนะครับผม ถ้าจะดันก็ต้องไม่เสียเวลากับมันนะครับผม เข้าคือเข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับผมบีแนะนำนะครับผม 10-15 นาทีเท่านั้นนะครับผม ถ้าคือเกมกว่านี้มันไม่เข้าควรจะออกนะครับผม แต่ถือว่าทุนมา500เมื่อกี้นี้บวกมา 2,000 ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับผม โอ้เหลือ400ละ2หมุนเพื่อน2หมุน เฮ้ย โอ้โห จะหมดอยู่แล้วนะครับผมแต่เบ็ด200ไงคือเข้าก้อนโตก็ 5,000 แล้วครับ มันต้องกล้าวัดอย่างนี้นะครับผมเมื่อกี้เหลือ43 บาทเบ็ดสุดท้ายพอดีเลยนะครับผม โอ้โหบวกมา 5,000 พอดีกว่าครับวันนี้มันค่อนข้างน่ากลัวนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเอาทุนมา500นะครับบวกมา 5,000 นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม10 เท่านะครับผมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจบีนะครับกลุ่มพูดคุยอยู่ข้างล่างเลยนะครับผม เข้ามาพูดคุยพูดจากันได้นะครับผมตอนนี้บีสปอนเซอร์แล้วนะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับทางค่ายดินนะครับผมวันนี้ก็ขอ ลาตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ